ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียน เรามาช่วยกันนับจำนวนกันเถอะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ แปดเก้าสิบ อ้าว ลองดูอีกที หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ แปดเก้าสิบ
เรามานับแอปเปิลกันค่ะน้องๆ หนึ่ง แอปเปิลมีหนึ่งลูก เรามานับส้มกันค่ะ หนึ่ง สอง ส้มมีสองลูก มานับสับปะรดกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สับปะรดมีสามลูก เรามานับสตรอเบอรี่กันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สตรอเบอรี่มีสี่ลูก เรามานับมังคุดพร้อมกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มังคุดมีห้าลูก เรามานับแอปเปิลเขียวกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แอปเปิลเขียวมีหกลูก โอ้โห ชมพู่มีเยอะเลย เรามาช่วยกันนับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ชมพู่มีเจ็ดลูก น้องๆ คะ เรามาช่วยกันนับดีกว่าค่ะ ว่าฝรั่งมีกี่ลูก นับพร้อมกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ฝรั่งมีแปดลูก โอ้โห มีมะม่วงเยอะเลย เรามาช่วยกันนับดีกว่าค่ะ ว่ามีกี่ลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มะม่วงมีเก้าลูก มาค่ะน้องๆ เรามาช่วยกันนับมะละกอดีกว่าค่ะ ว่ามีกี่ลูก นับพร้อมกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มะละกอมีสิบลูก น้องๆ คะ เรามาฟังเพลงนับเลขกันดีกว่าค่ะ ไปฟังกันเลย
มาเรามานับเลข นับเลขนับเลขเรามา เรามานั่งนับเลข อ้าวหนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มาเรามานับเลข นับเลข นับเลขเรามา เรามานั่งนับเลข เอาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มาเรามานับเลข นับเลข นับเลขเรามา เรามานั่งนับเลข เอาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ